เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะก่อนจะไปเริ่มกันนะผมมีกล่องโปเกมอนโกนะที่เป็นการ์ดที่ผมจำหน่ายอยู่นะมีไม่เยอะแล้วครับผมนะราคาพิเศษนะครับผมติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับมารับไปทีนะครับผมนะฝากด้วยนะครับมาทุกคนฮะวันนี้นะครับ Raid ฮาวนะครับวันพุธที่สิบสี่กันยานะตัวใหม่นะครับผมเป็นเจ้าตัวคาตานะนะครับผมน่าจะมาจากดาบคาตานะของญี่ปุ่นนะคาตานะนะครับผมตัวนี้นะเป็น Ultra Beast เนาะนะครับผมนะเข้าไปเลยนะครับรอบนี้ได้จันบอสชวนเหมือนเดิมนะครับโหคนเยอะมากนะฮะคนน่าจะชอบกันครับตัวนี้เป็นตัว top ธาตุพืชมั้งครับผมนะน่าจะเก่งที่สุดในธาตุพืชแล้วเอ๊ะแล้วทีมหนึ่งเราอยู่ไหนโอเคนะครับผมเราเมกาอีโวลิซาดอนไปด้วยครับผมนะเป็นนี่แล้วกันนะครับผมมันกันพืชได้นะครับมังกรมันกันพืชได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟก็กันพืชได้นะถ้ามันใช้ท่าพืชมันจะตีเราไม่เข้าเลยนะถ้าผมเดานะฮะโอเคเราเมกาทันนะครับผมนะไม่รู้ว่าเมกาตัวไหนดีสุดนะครับจริงๆใช้เมกาวายได้หรือเปล่าวะน้องเป็นพืชกันเหล็กนะครับผมก็เลยแพ้ไฟคูณสองนะฮะโอเคสบายเลยครับอย่างนี้นะน้องใช้ท่า Leaf Blade ดูดิตีเราไม่เข้าเลยอ่ะถ้าพืชเนี่ยมันตีมังกรไม่เข้าด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมมังกรมันจะกันธาตุพื้นฐานเยอะมากนะครับแล้วก็มันตีไฟไม่เข้านะมันจะยิ่งลดและยิ่งเบาจัดๆเลยนะครับผมนะมีคนเมกาชาริศาสตร์เหมือนกันเลยนะฮะแล้วก็ตัวนั้นเป็นชาริศาสตร์วายนะทางซ้ายของจอนะครับผมนะนี่ไงลิซาดอนเต็มไปหมดเลยนะครับเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยเลอชิเลมเหรอน้องไก่ <laughs> น้องมังกรขาวนะครับโอโอนะครับท่าแรกน่าจะเป็นท่าตีไม่เข้าแต่ท่าสองเป็นท่าไฟนะครับผมไดมงจิเนาะไฟบาร์นี่ไดมงจิใช่ไหมใช่ไหมวะน่าจะใช่ <laughs> ไม่ได้ใช้นานนะผมจำแต่ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ สองศูนย์ห้าหนึ่งร้อยเหมือนจะเป็นสองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับพอดีเห็นคนโพสต์กันเยอะนะครับผมนะใช่เอ่ยใช่นี่ไม่มีสินะเห็นบอกว่าจับยากมากๆนะนี่ตัวแรกของผมนะครับมาจับไปพร้อมกับทุกคนเลยฮะมีคนจะชวนหลายคนเหมือนกันนะแต่ว่าพอดีผมอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์นะครับ โอ้โห วงเล็กมากเลยอ่ะตัวก็เล็กกระจิตนึง ตัวมันโอ้โหโยนไงเนี่ยเล็กกว่าอุกซี่อีกอะทุกคนเฮ้ยอย่างนี้ผมว่าเราใช้เป็นไอ้นี่เลยดีกว่าทุกคน เบอร์รี่ทองนะครับโยนให้เอ็กนี่ยากมากๆแน่เลยนะครับผม แต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วดีอย่างหนึ่งผมว่า เหมือนเขาจะไม่โยกไปมาปะไอ้อุกซี่น้องแก้งบึงเนี่ยโยกไปโยกมาอยู่นั่นน่ารำคาญนะครับโอเคโยนเอ็กได้แล้วนะครับผม เบาๆวงเล็กมากๆเลยนะฮะอย่าลองอีกทีหนึ่งเมื่อกี้อาจจะฟุกนะครับผม ปั๊บ โอ้โหแรงไปฮะ มันประมาณแบบนิดเดียวครับผมนิดเดียวเองนะ แอนิเมชันอ่านง่ายอ่านง่ายจริงๆแต่ว่ามันโยนให้ X ยากนะเพราะว่าวงน้องเล็กมากๆเลยนะครับเนี่ยโอเคครับผมโยนประมาณนี้ควงประมาณนี้แล้วโยนไปแถวๆแบบยังไม่ถึงครึ่งจอดีเบาๆเองนะครับผมนะผมใช้เป็นเบอร์รี่ทองเลยครับผมคิดว่าน่าจะจับยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าโยน X ไม่ค่อยได้ทุกคนเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะได้มาสองครั้งแล้วครับผมตีมาแล้วเท่เหมือนกันนะเนี่ยแต่มันเหมือนกระดาษเลยเนาะ <laughs> บางเหมือนกระดาษเลย โอเคครับไม่เท่าไหร่นะครับโยนได้อยู่นะแต่ยากยากยากจริงฮะยอมรับว่ามันยากเลยเออแต่มันก็ดีกว่าอุกซี่เหรอวะถึงวงมันจะเล็กนะฮะจับจุดให้ได้ก็น่าจะพอโยนไหวนะฮะโอ้โหไม่ขู่ นิดเดียวอ่ะคือไปเลยทุกคนพลาดนิดเดียวคือไม่เข้าเลยเพราะวงมันเล็กกว่าตัวอื่นมากๆเลยนะครับผมโอเคติดแล้วครับพร้อมแล้ว โอเคฮะ ตัวแรกเรียบร้อยนะครับเปิดเด็กนะครับผมนี่เป็นไงเดี๋ยวหาว่าผมโม้นะครับยังไม่ได้จับเลยนะครับผมโอ้โหขาดเยอะมากเลยนะครับผมเราชุบแป๊บหนึ่งนะฮะตายตัวเดียวเหรอตายตัวเดียวกันเลือดลดไปนะครับผมไม่เปลืองยาด้วยนะมีคนตีเยอะครับเมื่อกี้นะฮะดีแล้วครับผมแต่คู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรอตัวต่อไปนะครับผมนะโอเคครับทุกคนตัวที่สองมาแล้วนะครับเข้าไปเลยนะครับเขาไม่จัดทีมให้ผมเนี่ยเอาไอ้นี่ขึ้นมาให้ก่อนเฉยเลยนะครับนี่เราจัดไว้รอแล้วนะครับผมเมื่อกี้เริ่มเร็วมากๆเลยนะขออภัยนะผมมาพูดตอนนี้แหละฮะ <laughs> Raid House นะครับผม Raid House คืออะไรนะทำไมวันนี้มีบอสตีเยอะจังเลยทำไมตีบอสได้ต่อเนื่องอยู่บ้านตีบอสได้ไงนะพูดสักนิดนึงแล้วกันนะวันนี้ผมตีบอสในชั่วโมงกิจกรรม Raid House นะครับผมจัดขึ้นในทุกวันพุธนะครับหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีบอสประจำช่วงนั้นนะครับเกิดนะครับผมเกือบทุกยิมนะถ้าไม่โดนไข่แทรกนะครับโดยอาทิตย์นี้นะครับอยู่กับเช่า Kartana นะครับผมอาทิตย์นี้นะก็อันนี้ผมตีด้วยบัตรรีโมทนะครับผมที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะเป็นแบบนี้อ่าไม่เห็นนะบัตรรีโมทนะครับคือมีคนชวนมาหนึ่งคนนะแล้วเราก็สามารถเข้าไปตีได้แม้ว่าอยู่ที่ไหนของมุมโลกก็ตามนะขอแค่คนชวนเนี่ยเขาเห็นยิมนะครับผมนะอ่าอันนี้ก็คือผมมีเพื่อนประจำนะจานบอสนะครับผมแห่งนาเกลือนะผมประธานนาเกลือ <laughs> ผมก็จะรบกวนให้เขาชวนมาเกือบทุกอาทิตย์ที่ผมถ่ายแล้วนะครับผมนะใครหาตี้ตีบอสนะก็เข้ามาในห้องได้นะครับผมโพสต์ไปที่ชุมชนแล้วนะครับผมก็ตอบคำถามก่อนเข้ามาอ่านกฎนะผมโพสต์กฎไปแล้วนะครับผมในนั้นนะนะอ่านให้ละเอียดนะครับผมแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็เลือกห้องแชทใหญ่ๆกันนะขนาดผมบอกไปแล้วนะว่าให้เลือกห้องแชทใหญ่ๆก็ยังไปเข้าห้องแชทผิดกันอีก <laughs> แจ้งไว้แล้วนะครับผมนะก็เข้ามาได้นะผมหากลุ่มตีบงตีบอสนะเข้ามาได้เลยนะครับก็ขอย้ำนิดนึงว่าก็เป็นผู้เล่นแบบปกติแล้วกันนะครับผมนะสายวิทยายุทธก็เชิญห้องอื่นนะครับผมนะโอเคครับผมจบไปแล้วนะตัวนี้ไวไวมากเลยแปดคน <laughs> ไวเกินนะฮะสองศูนย์สองสามครับไม่ดีเลยครับผมไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเนี่ยชัยนงไชนี่เลยเนี่ยแต่ตัวมันเก่งครับผมล่าเยอะๆได้นะฮะทำไมบอลมันไม่เป็นบอล Ultra Beast นะแต่ผมว่าบอล Ultra Beast ปล่อยมาเป็นแค่ Event ก็ดีแล้วนะฮะปล่อยมาเยอะๆเดี๋ยวมันจะแบบไม่ exclusive นะผมวงมันเล็กประมาณเนี่ยเล็กประมาณนี้เลยอะใหญ่กว่านี้ได้ปะวะ ผมว่าอันนี้วงเกตตรงขอบเหลืองนอกสุดอะเนี่ยนะตีบอลมาปั๊บลองสิ อืมแรงไปหน่อยครับเนี่ยที่ผมบอกทุกคนตัวเมื่อกี้แล้วนะครับคือออกแรงเกินไปนิดเดียวคือไปเลยครับไม่มีทางเข้า X เลยนะฮะต้องนิดแบบพอดีมากๆเลยนี่ก็เบาไปหน่อยหนึ่งนะฮะโยนยากครับโยนยากเป็นตัวที่โยนยากมากๆนะครับไม่น่าจะสอนจับไหวนะครับผมอันนี้ผมเดาว่าวงเนี้ยเกตด้วยซ้ำนะน่าจะยังไม่ X นะต้องเล็กกว่านี้นะครับผมและโยนผมโยนแบบเบามากทุกคน นี่ก็เบาไปหน่อยนึงนะฮะปกติจะโยนประมาณครึ่งจอใช่ไหมบอสนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ถึงครึ่งจอดีนะฮะต้องไม่ลังเลอ่ะผมจะลองไม่ลังเลดูโยนแบบมั่นใจเข้าเว้ยอะไรเงี้ย เฮ้ยเห็นปะเข้านะแต่ว่าวงมันเป็นเกตอยู่นะวงมันใหญ่ไปนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกเลยนะวงนี้มันไม่ได้นะครับต้องแบบวงแดงๆเลยอะต้องถึงตรงสีแดงอะไม่รู้จะซูมยังไงเลยเนี่ยเห็นปะสีแดงตรงอกเขานะครับผมตรงกลางแหละที่เป็นอย่างเงี้ยนะฮะเออนั่นแหละตรงนั้นเลยนะครับวงแบบเล็กมากๆนะแล้วก็โยนอย่างที่ผมบอกอะโยนแบบเนี้ยปุ๊บมั่นใจนิดนึงนะผมโอ้โหทีนี้ไม่ยอมตีเลยโอ้ แรงไปครับผมว่าเดี๋ยวเขาต้องปรับเดี๋ยวเขาก็ปรับเชื่อผมไม่ไหวอะทุกคนมันโยนยากมากเลยอะคือตัวเล็กบางทีก็เข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ป่ะตัวเล็กอะนะฮะอันนี้คือแบบเฮ้ยโยน X คือแบบว่ายากจริงๆนะฮะแต่ถามว่าทำได้ไหมมันก็พอได้ยังมีโอกาสเข้าบ้างเห็นไหมฮะไม่ใช่ว่าไม่เข้าเลยนะครับแต่โยนยากไหมยากครับยาก <laughs> ย้ำเลยครับว่ายากจริงๆนะเชื่อผมนะเชื่อผมผมก็แนะนำดีกว่านะไม่รู้ว่าจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่นะผมว่าโยนแค่เกต curve ก็พอไม่ต้องมาเอา X อย่างผมหรอกฮะ ยากเกินไปครับผมผมยังไม่ชัวร์เลยฮะแต่โยนได้ครับโยนได้รู้จุดที่ต้องโยนแล้วนะครับผมรู้จุดที่ต้องโยนรู้วงที่ต้องล็อกแล้วนะครับมันก็พอไหวอยู่บ้างนะครับก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะ โอเคบ้าสามลูกติดแล้วนะครับผมมันพอรู้จุดบ้างนะตอนนี้นะแต่ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์จริงๆนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับตัวที่สองฮะ พร้อมท่าดีมั้งเนี่ยทุกคนขอดูท่าหน่อย Razor Leaf ท่านี้ท่าตีโอ้ Leaf Blade นี่เป็นท่า พี วี พี ชั้นยอดเลยนะครับเพิ่มเลือดแป๊บหนึ่งนะครับตายตัวเดียวเหมือนเดิมนะแล้วก็ลดหน่อยนึงนะครับผมโอเคเราตัวต่อไปนะครับผมตัวที่สามมาอย่างไวนะครับผมจับเป็นไวมากเลยนะ จับยากเหมือนกันนะครับเนี่ยมีแต่คนโหดๆมาช่วยตีดีจังเลยครับนี่ก็สี่คนของทีมเราหมดเลยนะเนี่ยดูดิแต่ละคนเนี่ยเลเวลสี่สิบแปดเลเวลสี่สิบเก้าพี่ๆแต่ละคนโหดจัดนะดูผมนี่สี่สามอยู่เลย quest พี วี พี ไม่ยอมทำด้วย เลือกทีมก่อนนะโอเคครับผมสักครู่หนึ่งนะฮะจริงๆตอนนี้มันมีเกิดอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวไอตัวเขียวๆนะคล้ายๆแบบบ้องข้าวหลามนะ <laughs> เออตัวกระบอกไม้ไผ่นะครับผมนะตอนนี้บอสมันแบ่งเป็นซีกโลกซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้นะครับแบ่งแบบผ่าครึ่งนะผมเราประเทศไทยอยู่แบบด้านบนนะคาบเหนือพอดีอ่ะเออตัวนั้นไม่แน่ใจว่าเก่งด้านไหนนะแต่ว่าก็เห็นมีคนล่าอยู่นะถ้าเราอยากได้เราก็ต้องให้เพื่อนจากต่างประเทศชวนมานะหรือว่าผมต้องไปเข้าห้องตีบอสแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะแต่ว่าผมขี้เกียจนะตอนนี้เดี๋ยวว่ากันนะครับผมว่าจะต้องหาห้องหรือเปล่านะรอบนี้สี่คนท้วนพวกเราล้วนๆเลยเหรอลงอยู่แล้วครับเอ้าพี่โน่มาไงนี่ <laughs> สงสัยจันบอสชวนชวนไปนะครับผมโอ้โห มีคนเข้ามาช่วยตีฮะสบายเลยครับผมมา ตัวที่สามแล้วนะครับสบายเลยฮะทีนี้ทุกคนแบบว่าพร้อมใจ อีโวลิซาดอนนะบอกเลยนะฮะน้องได้ใช้จริงๆนะเพราะว่าใช้ได้ทั้งสองร่างเลยนะครับได้ทั้งร่าง X ร่าง Y เลยนะครับแต่ผมว่าร่าง X น่าจะดีกว่านะเนี่ยถ้าน้องใช้ท่าแบบ Leaf Blade ด้วยนะมันจะยังตีเราแบบไม่เข้าโคตรๆนะเฮ้ยแต่ว่าอันนั้นมันก็ตีไม่เข้าโคตรๆเหมือนกันปะเพราะว่า Leaf Blade มันตีบินไม่เข้าแล้วก็ตีไฟไม่เข้าเหมือนจะได้ทั้งคู่เลยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมเฮ้ย Apex โฮโอไอ้ย่าโคตรเท่อะเฮ้ยแต่ยังปะแค่ Shadow ปะ Shadow โฮโอ Shadow Apex ยังไม่เรียก Apex ปะครับคือกิจกรรมเมื่อตอนรอบที่แล้วครับที่มีไอโฮกับลูเกียที่เป็น Apex อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันต้อง Purify นะครับผมนะถึงจะเก่งถึงจะเท่นะครับผมแสงมันโคตรสวยเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆมันก็มีแค่คนละตัวถ้าไม่มี ไอ ดี ลอง trade มาผมว่ามันเสียดายมากเลยนะไม่ควร Purify อ่ะนะครับผมแต่เดี๋ยวผมเอา ไอ ดี ลองอ่ะ trade มาให้ ไอ ดี หลักนะครับผมแล้วก็ Purify ออกไปตัวหนึ่งนะเก็บไว้ตัวหนึ่งก็คือเก็บได้ทั้งสองร่างนะครับผมนะเพราะมัน trade ได้แล้วรู้สึกนะครับ trade ตัว Purify แล้วได้นะฮะแต่ trade ตัวยังไม่ Purify อ่ะมัน trade ไม่ได้นะไม่ได้รางวัลอะไรเลย <laughs> ยี่สิบเอ็ดบอลโอ้โห ไว้จัดจัด สองหนึ่งศูนย์หนึ่งคือร้อยนะครับสองศูนย์สามสามโอ้โหเบาไปนิดเดียวครับผมถึงตรงกลางแล้วแต่ว่านิดเดียวจริงๆครับนั่นแหละอย่างที่ผมบอกมันโยนไม่ชัวร์นะแต่รู้จุดแล้วว่าต้องโยนตรงไหนโยนประมาณไหนเบาเท่าไหร่นะ โอ้ยแรงไปรู้เรื่องเลยรู้ตั้งแต่ปล่อยบอลแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรฮะรอบนี้ยี่สิบเอ็ดบอลนะครับผมหลุดก็บ้าแล้วเอาจริงๆนะถ้าร้อยมานะผมโยนแค่ Great Curve Throw เลยผมไม่เอา X อะไม่ไหว เสี่ยงเกินไปฮะไม่ถึงมันไม่มั่นใจเลยเนี่ยโยนแบบมั่นใจมั่นใจเลยดิฮึบฮึบ ความมั่นใจจงมานะฮะ เอาเข้ามาหน่อยเอาจริงๆมันยากไปนะครับผมเอาเข้ามาหน่อย <laughs> ยากเกินนะครับผมโยนได้แหละแต่มันยากไป แต่มันก็ยังดีกว่าป๊อปโปะป่ะวะเฮ้ยมันต้องโดนแล้วนะเมื่อกี้ไอ้ป๊อปโปะที่มันแบบว่าวงใกล้มากอะที่แบบว่าออกแรงโยนไม่ได้เลยออกแรงคือแบบว่ายังไงก็ไป X อะฮะคือไอ้ตัวที่มันอยู่ใกล้ๆบางทีออกแรงมันไม่มีทาง X เลยนะครับผม เอ๊ เข้าไปลูกเดียวเองเมื่อกี้น่าจะลกด้วยครับ ดูไปดูมานี่เหมือนไอ้กระดาษพับเลยนะน้องตัวเนี้ยไอ้กระดาษแบบพับนกพับอะไรเงี้ยดูขาก็ดีเนี่ยมันเหมือนกระดาษเลยอ่ะนี่เป็น Ultra Beast จริงๆเหรอครับ <laughs> เฮ้ยแต่ในคลิปอ่ะที่คลิปโปรโมของโปเกมอนอ่ะมันดูใหญ่กว่านี้นะโอ้โหอันนี้คือแบบเล็กมากอ่ะเล็กเลยอ่ะเป็น Ultra Beast ที่ตัวเล็กมากเลยครับไม่มีปากใช่ปะน่าจะเป็นไอ้ตรงกลางน่าจะเป็นลูกตานะครับผมนะโอ้โห เอ็กยังไม่ได้เลยฮะ ปุ๊บโอ้โหสูงไปนิดนึงครับโอ้โห ตัวนี้ดิ้นจังเลยครับดิ้นมากๆเลยนะเนี่ยดิ้นมากเลยครับดิ้นกว่า สองสาม ตัวที่ผ่านมาเยอะเลย สองตัวสินี่เพิ่งตัวที่สามนะพอแล้วโอ้โหเพิ่งพูดด้วยเอง ปุ๊บโอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียว <laughs> เฮ้ยนี่ผมเบอร์รี่ทองทุกรอบเลยนะแต่มันได้แค่อย่างที่บอกนะครับทุกคนฝืนมันไม่ดีนะฮะเอ้าโดนหลอกโดนหลอกเนี่ยถ้าโยน Great Curve Throw อาจจะติดไปแล้วก็ได้นะครับแต่ผมมาแบบฝืนไง ผมก็อยากจะโยน X ให้ได้นะครับผมฝืนไงสายฝืนนะฮะโถเอ้ยแปดบอลแล้วครับโยนอย่างมั่นใจมันจะเข้า <laughs> พอแล้วโอเคครับผมพร้อม รอสักครู่หนึ่งนะครับมาแล้วครับผมบัตรน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเออตังค์ไม่พอครับซื้อทีละใบนะครับผมโอเคเข้าไปนะครับนานๆทีจะเห็นทุกคนแบบเมกาอีโวหมดเลยแล้วเนี่ย <laughs> รวมถึงผมด้วยนะครับบางทีผมก็ลืมอ่ะโอเคมาเริ่มกันนะครับเอ๊ะทำไมเขาจัดเมกาอีโวแต่ไม่เอาขึ้นมาเป็นตัวแรกกันครับหรือว่ายังไงกันนะหรือว่าเขาลืมจัดทีมแค่เมกาอีโวไว้เฉยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันมัน bug หรือว่ามันไม่โชว์หรือว่าจริงๆมันไม่ได้ buff นะผมบ่นไปหลายคลิปแล้วนะเห็นปะอันนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าตรงที่ผมตีเนี่ยทุกคนมันมีสัญลักษณ์แบบเมกาอยู่นะครับผมแล้วเวลาแบบถ้าดูดีๆมันจะแบบอีกสีหนึ่งไงเห็นปะเนี่ยธาตุไฟจะโดน boost นะครับผมนะเพราะว่ามีมอนเมกาอยู่ในสนามนะฮะถ้ามุติว่าเมกาตัวแรกมันตายหมดแล้วอะตัวที่สองมันยังได้ buff อยู่หรือเปล่านี่ไม่รู้นะจริงๆมันควรจะได้ buff อยู่ตลอดนะเนาะมอนเมกามันอยู่ในสนามไงแต่ผมก็ไม่เห็นมันมีสัญลักษณ์แสดงนะครับผมสองศูนย์หกสองนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นแบบเก้าสิบบวกอยู่นะมั้ง <laughs> โอ้โหเอเปกโฮโอมเท่จริงๆเลยสิบแปดบอลครับรอบนี้ไม่มีพี่โน่นะผมช้าลงนะไป สิบแปดบอลทีมาเพื่อน โอเคติดง่ายๆบ้างได้ไหมเนี่ยโอ้โหนึกว่าจะลูกแรกติดนะฮะ โลกอ่ะโอ้โหยังได้ <laughs> โลก <laughs> โยนไวไปครับมอนเขาตีแล้วแต่ผมฝืนที่จะโยนนะนึกว่าจะไม่ได้เลยนะครับโลกเมื่อกี้นะครับ โอ้โหแรงไปนิดเดียวครับเบอร์รี่ทองรัวๆไม่ไหวสับปะรดสับปะรดไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวขาดเดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้กินเลยไอ้ candy นะให้ candy น้องเลยนะถ้ามีตัวเก่งมานะ <laughs> รอบที่แล้วผมมี candy ประมาณร้อยห้าสิบอันมั้งน่าจะถึงอยู่นะฮะผมไม่รู้จะให้ใครผมก็กระจายให้เทพตัวที่ไม่ค่อยได้จับนะครับผม ยังไม่มีตัวดีมาด้วยแต่กระจายไปหมดแล้วนะครับมันรกนะครับผมกระเป๋าไม่อยากซื้อเพิ่มอ่ะซื้อกระเป๋ามอนเพิ่มอ่ะผมรู้สึกโอเคนะแต่ซื้อกระเป๋าไอ้เก็บของอ่ะผมรู้สึกมันไม่ค่อยอยากลงทุนตรงนี้นะครับ <laughs> ซื้อกระเป๋ามอนเรายังแบบว่ารู้สึกดีกว่านะครับผมอันนี้สำหรับผมนะ ไอ ดี ผมนะเพราะว่าผมว่ากระเป๋า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เยอะแล้วนะครับเยอะมากๆแล้วนะดองบอลได้ ห้าหกร้อย บอลก็น่าจะโอเคสำหรับแต่ละ community แล้วนะครับผมนะเพราะว่าผมจะต้องไปเติม ไอ ดี รองด้วยนะครับซื้อกระเป๋าซื้ออะไรให้ ไอ ดี รองนะ ไอ ดี รองแบบไม่ค่อยได้อัพนะเพราะว่าไม่คิดจะลงทุนกับมันเยอะนะครับแต่จากการตีบอสรอบล่าสุดนะครับ ดีออกซีดแล้วตัวล่าสุดนะครับทำให้เราได้รู้เลยนะครับว่าควรจะมีสักสี่ห้า ไอ ดี ไว้แบกเลยนะผม <laughs> ก็ไปนั่งเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะก็วางๆแล้วก็อัดก็ยังพอไหวนะอย่างน้อยก็ตีลงทุกตัวก็น่าจะดีกว่านะครับ โอเคผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับตัวที่สี่นะครับทำเวลากันค่อนข้างไวมากๆเลยนะเนี่ยมาดูซิตัวนี้เป็นไงบ้างโอ้ก็แปดเก้าหกเก้าสามโอ้เก้าหนึ่งแปดเก้านี่แปดเจ็ดมั้งครับถ้าผมนับไม่ผิดนะครับผมนะโอเคฮิวตายตัวหนึ่ง แล้วก็เจ็บตัวหนึ่งครับโอเคสักครู่หนึ่งนะครับตัวสุดท้ายแล้วครับผมรอแป๊บนะ มาทุกคนตัวสุดท้ายนะขออนุญาตไม่สอนจับแล้วกันนะครับผมนะมันยากจริงๆนะครับผมนะผมไม่อยากจะสอนถ้าผมไม่ชัวร์นะไม่อยากให้คนจำไปผิดๆเออ แต่ว่าที่จับให้ดูหลายรอบก็พูดไปแล้วนะทุกคนก็ไปลองดูแล้วกันนะครับผมผมคงจะไม่บอกว่าเออผมจับชัวร์ตัวนี้นะมันไม่ชัวร์จริงๆนะครับแต่ว่าก็เห็นว่าผมโยน X ได้ค่อนข้างเยอะนะคือมันโยนอย่างที่บอกแหละวงก็ล็อกไอ้ตรงที่มันเป็นเนี่ยสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ป่ะเออล็อกไว้ประมาณนั้นนะครับวงนะเออโยนก็ผมนี่ครึ่งจอผมไงเออผมโยนประมาณเกือบเกือบครึ่งจอนะฮะควงบอลแล้วก็โยนไปนะครับผมนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับตัวสุดท้ายกำลังจะมาปิดคลิปด้วยร้อยได้ไหม <laughs> เอาจริงร้อยมานี่คือไปโยน curve เกตแน่นอนนะอย่าฝืนเลยทุกคนไม่ชัวร์อย่าฝืนนะอันนี้ผมแนะนำจริงๆนะใครเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะแต่ผมแนะนำนะไปโยนเกต curve เถอะนะดีกว่าโยน curve อย่างเดียวมันตัวคูณมันน้อยนะครับไปตัวสุดท้ายครับผมบัตรหนึ่งใบสุดท้ายนะห้าตัวผ่านไปไวมากๆเลยนะฮะมาครับทุกคนตัวสุดท้ายนะฮะห้าคนนะครับผมสบายสบายนะฮะเฮ้ยมันเอาทีมอะไรให้ผมเนี่ย <laughs> เอ้ยเนี่ยแหละฮะที่ผมถามเมื่อกี้ไงว่าทำไมมีคนไม่ยอมเอาเมกามาตีตัวแรกด้วยอย่างนี้แหละครับผมผมเข้าใจแล้ว <laughs> ลืมครับผมมัวแต่เข้ามาแล้วก็ดูนู่นดูนี่นะครับไวจัดจัดเลยแลมทำไมตัวมันใหญ่จังเลยเนี่ยอ๋อมันยังไม่ลดขนาด <laughs> ผมเพิ่งสังเกตว่าข้างหลังมันขยับด้วยแล้วนะมันขยับวืบวับไปมาหมายถึงเทรนเนอร์อะ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้สังเกตเลยครับดูแต่บอสนะครับผมนี่ตัวเล็กลงแล้วแต่ก็ยังใหญ่อยู่ดีนะโอ้สองศูนย์เจ็ดหนึ่งตัวนี้เก้าสิบบวกชัวร์ๆแล้วครับผมชัวร์และชัวร์ฮะเก้าหนึ่งแหละ <laughs> ได้เก้าหนึ่งแหละแค่นั้นแหละไม่น่าจะถึงเก้าสามครับเมกามาสเตอร์โอ้ยผมไม่ได้อะไรเลยวะ Shiny ไม่มีสองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับผมขออนุญาตไม่สนจับนะฮะแต่ตัวสุดท้ายแล้วครับผมเนี่ยเนี่ยก็ตรงเนี้ยเออนะครับผม โยนก็ ประมาณนี้แหละ <laughs> โอ้ยังเก๊อยู่เลยเหรอต้องเล็กกว่านี้เหรอครับเอ๊ะผมว่าผมก็จุดสามเหลี่ยมแล้วนะเมื่อกี้นะฮะ ปั๊บโอเคสงสัยจะสามเหลี่ยมไม่ถึง <laughs> โอ้โห นายก็เหลือเกินโอ้เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดบอลเหรอครับเนี่ย โอเคครับผมนี่ก็สอนจับได้แล้วนะ <laughs> จริงๆมันก็เอ็กเยอะอยู่นะครับไม่เป็นไรเอานี้แหละผมไม่ชัวร์จริงๆครับอย่างที่บอกทุกคนเลยครับประมาณเกือบเกือบครึ่งจอนะไปดูเอาเองแล้วกันนะครับจะโยนประมาณนี้แอนิเมชันอ่านง่ายครับ โยนก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะ เอ็กได้อยู่นะครับพอแล้วโอเคติดแล้วครับผมตัวนี้เก้าหนึ่งผมว่าเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งได้แค่นั้นนะครับไม่น่าจะเกินนะครับผม เก้าแปด เก้าหก เก้าสาม เก้าหนึ่ง แปดเก้าอยู่เลยครับ โอ้โหเอ้ย โอเคครับผมก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับห้าตัววันนี้นะครับผมนะคาตานะนะครับผมชื่ออะไรนะภาษาญี่ปุ่นจำไม่ได้นะโอ้มีท่าไอ้นี่ด้วยเหรอเนี่ยแมลงนะครับน่าสนใจนะเนี่ยขอดูนิดนึงนะครับมี Air Sash นะครับผม Leaf Blade อืมเล่นได้ทั้งแมลงหรือว่านี่นะฮะ แต่คิดว่าเล่นเป็นพืชคู่น่าจะดีที่สุดนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะกดเข้ามานะครับผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่ด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปนะอย่าลืมนะฮะเรามีการ์ดนะครับชุดโปเกมอนโกนะที่มีโค้ดนะผมเอาไปเติมในเกมได้นะมีโอกาสลุ้นของลุ้นชุดได้นะครับผมเอาไปเติมในเกมโปเกมอนโกได้เนาะใครสนใจนะครับติดต่อมาทาง Facebook Fanpage นะครับผมนะราคาพิเศษมากๆนะครับผมนะจะมีของทงของแถมไปด้วยนะครับผมนะซื้อไปทีนะใกล้หมดแล้วนะมาช่วยผมซื้อไปทีนะผมจะได้เลิกพูด <laughs> นะจัดไปหน่อยนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับโอเคไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดี